สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับยีนอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามากับ แนวทาง อีกแนวทางหนึ่งนะคะ กับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่แปดก็ ตัวเด่นก็ไม่เข้าเลยนะคะ ตัวเด่นหลุดหลุดหมดเลยค่ะ มาสามหนึ่งศูนย์กับสี่สามเนาะ ไม่มาเลยตัวเด่นไม่มาสักตัวเลย วันนี้ก็จะมาลองสูตรวัดใจใหม่นะคะ วันนี้ก็ ยังไงก็ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็ชมเพื่อความบันเทิงเนาะ เดี๋ยวสักวันละยินต้องเจาะเข้าจนได้แหละเนาะ ก็ชมเพื่อ เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ทุกไลค์ทุกเลิฟด้วยนะคะ วันนี้จะมาตามต่อนะคะกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ งวดวันที่ วันนี้วันที่สิบเอ็ดเนาะวันนี้วันที่ งวดวันที่สิบเอ็ดนะคะ มาตามต่องวดวันที่สิบเอ็ดกันนะคะ ก็ ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ วันนี้ก็จะมาตามต่อนะคะ วันที่สิบเอ็ดกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ ที่สิบเอ็ดเดือนสองหกสี่นะคะ แนวทาง หวย ลาว แนวทางหวยลาวนะคะ พัฒนา สูตรวัดใจเนาะ ต้องวัดใจก่อนนะคะ สูตรวัดใจ ยังไงก็ต้องเอาวัดใจให้ ให้แตกก่อนเนาะ ลองไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็แตกเองเนาะพี่ๆน้องๆก็ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะชมเพื่อความบันเทิงนะคะชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนก็ได้นะจ๊ะ วันนี้ได้ ศูนย์กับสองนะคะ สำหรับเด่นศูนย์ก็จะมีศูนย์สี่นะคะ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะคะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ สำหรับเด่นสองเนาะก็จะมีสองศูนย์แล้วก็สองหนึ่ง สองสองนะคะแล้วก็สองสาม ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ อย่าลืมนะคะอันนี้ตัวเด่นนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดเนาะผิดถูกยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยกันด้วยนะคะ ยินจะลองติ๊กตัวที่ชอบชอบนะคะ ตัวที่ชอบนะคะ พี่ๆน้องๆก็อาจจะชอบไม่เหมือนยีนก็ได้เนาะแต่ยีนก็ไม่ได้ให้ ตัวเลขเยอะเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่มากไม่น้อยเนาะ แปดคู่นะคะ เด่นละสี่คู่ ไม่ต้องเจาะเยอะหรอกเนาะตาลาย เจาะเอาน้อยๆเน้นๆนี่แหละ ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ก็ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามเนาะ สำหรับเพื่อนเก่า เอฟ ซี เก่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะจะได้มาคำนวณตัวเลข ให้พี่ๆน้องๆได้รับฟังรับชมกันต่อเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ